ได้เวลาแล้วสิ แล้วภาคสิเองภาคแซน
เอ้ย นายนี่ไม่รู้อะไรเลยนะเธอเนี่ย
งั้นเหรอ
เฮ้ย นาย
เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกให้ดูไอ้
แน่จริง
ตาเรืองแสงของนายมันงี่เง่า
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ได้
นี่มา นี่แน่กระดูก
นี่โอ้
ฮ่าฮ่านี่เป็นไงล่ะเฮ้อ หยุดนี่แน่ นี่แน่
ยะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ฉันเกิดใหม่ได้นะ
ฮะ เฮ้ย นี่แน่นี่
นี่
นี่ แกฆ่าทุกคน แกฆ่าพี่ชายของฉัน
ไม่มีพี่ชายเลยนะ
แก
ตายไปซะ
เฮ้ย
เหลือคนสุดท้ายแล้วนะคือแก
ฉันเบื่อเต็มทีแล้ว นี่ เฮ้อ เป็นไงล่ะ นี่แน่
ไม่โดน
เฮ้ย น้อยแน่ นี่
นี่
นี่ เฮ้ยย่อเป็นไง
นี่
อุ้ย นาย
ไม่โดน
เธอนี่กากชะมัดเลยนะ
จริงเหรอ
ฟัน อยู่ไหนกันนะ แบ่บดี
ฉันไม่อยากจะรู้เลยนะว่าเธอจะทำแบบนี้ได้นะ
เฮ้ย อย่าคิดมากไปเลยนะ เดี๋ยวนายก็ได้ตายแล้ว
งั้นก็ลองดูสิ
เอาจัดมา
แกเตอร์บัตเตอร์ บอกว่าฆ่ามันซะ
ฆ่ามันซะ เอ้ย เฮ้ย
มีอะไร ฆ่าฟันหัวน้องชาย
เฮ้ย นี่นะ
นี่
นี่
หลบได้
แกฆ่าพี่ เอ้ย แกฆ่าน้องของฉัน เฮ้ย อย่า นี่ ไปเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไม่โดนไม่โดนนี่หลบได้
นี่ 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 ไปเลย
หลบได้
นี่แน่ นี่ ฮะ เฮ้ย
พักซะแป๊บอ่ะ
เฮ้ย
พักซะแป๊บเหรอฮะ
เฮ้ย เออ
บ๊ายบายแซน
เออ เฮ้ย
เหนื่อยจริงๆก็สำหรับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ